ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อลักษณ์หลวงปู่เอฟณวัดสกุณารามหรือวัดนกตำบลบางขุดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด และวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือน สี่ และวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือน ห้า มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม งานในภาคกลางคืนสนุกสุดมันกับสุดยอดรำวงย้อนยุควงใหญ่คณะนอนนาฏศิลป์
โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟ้าฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยทำไร
เป็นยังไงเป็นยังไง
นา ถ้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ควันตาและอยู่เคียงข้างกาย
ควันตาและอยู่เคียงข้างกาย
เหมือนตายายที่บนจันทราเหมือนตายายที่บนจันทรา
วันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม งานในภาคกลางคืน
เฮฮัชชา แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะอดีเทพฟ้ารุ่ง
ในตลาด เขามีอะไร จะขอ เปลี่ยนใจที่เจ็บ มันปวด และแสบอักเสบ อยากจะเก็บ ไปซ่อม อยากจับหัวใจ เอาได้ มาเย็บถึงแม้ จะเจ็บ ก็ยอม
ภายในงานทางวัดได้จัดให้มีลานบุญลานกุศลขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อนมัสการปิดทองกราบขอพรหลวงพ่อลักษณ์หลวงปู่เอฟทั้งสองคืนลุ้นสนุกกับตักไข่ผาช่อการกุศลชิงของรางวัลมากมายบัตรการกุศลลุ้นรับทองคำเปิดจองร้านขาววันที่หกมีนาคมเป็นต้นไปอย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด และวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อลักษณ์หลวงปู่เอฟณวัดสกุณารามหรือวัดนกตำบลบางขุดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท
เดือนดาวฉันคงเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีค
แล้วเป็นยังไงเป็นยังไงแล้วเป็นยังไ
น ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวเรียบรีพี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนและฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา อน้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเขาโอ้เราแค่เพียงชาวดินโอ้เราแค่เพียงชาวดินช้ำจนสิ้นละเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำจนสิ้นละเพราะสิ้นเดือนดาว